ครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ณ ที่คลองลำเจียก หรือว่าซอยนวลจันทร์นะครับ ฝนตกนะครับ ตกเมื่อสัก 10 นาทีที่ผ่านมา ดูสภาพนะครับ ดูสภาพถนนซอยนวลจันทร์นะครับ ใครไม่มั่นใจในสมรรถภาพของรถของท่านนะครับ อย่าเข้ามาเด็ดขาดนะครับ ตลอดทั้งซอยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจ อย่าเข้ามานะครับ ติดล้อ ติดท้องถนน เอ้ย ติดท้องรถนะครับ น้ำระดับความสูงนะครับ ดูเองแล้วกันนะครับ เกือบครึ่งล้อนะครับ แต่ถ้ารถโหลดเตี้ยก็ น้ำอาจจะเข้าไปในตัวรถได้นะครับ ดูนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพก็จะประมาณนี้นะครับ ฝนตก ฝนตกเท่ามดเยี่ยวนะครับ ไม่ถึง 10 นาที ลอยคอ เอาเรือมาลอยได้เลยนะครับ ดูสภาพนะครับ มอไซค์ก็น่าสงสารนะครับ ดูสภาพเองแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจในสมรรถภาพของรถของท่านก็จอดข้างนอกก่อนเข้ามานะครับ เช็คก่อนว่าน้ำลดหรือยัง อันนี้ผมเข้ามาส่งผู้โดยสารตรงกลางซอยนะครับ ก็เลยจะหันหัวออกไปถนนกาญจนารัชดา หรือว่าเกษตรนวมินทร์ หรือเกษตรตัดใหม่นะครับ อันนั้นจะสูงหน่อย ดูเองแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ย ประเทศไทย ประเทศแห่งกรุงเทพนะครับ ตรงนี้เป็นประเทศนวลจันทร์นะครับ ติดรามอินทรานะครับ ดูเองแล้วกันนะครับ วันนี้ฝนก็ตกตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ ในกรุงเทพก็น่าจะแทบทุกพื้นที่นะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ดู ให้พี่ๆ ได้ดูนะครับว่าชีวิตชาว กทม. เขาอยู่กันยังไงนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ค่อยๆ ไปนะครับพี่น้อง ระมัดระวังนะครับ เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ สองฝั่งก็จะมีบ้านคน เอาละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราผ่านพื้นที่ไหน เราจะอัปเดตให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ทราบว่าสภาพตามตรอกซอกซอยหรือตามถนนเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับฝนตกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ